สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ออสเตรเลียนะคะ ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมาเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel เพิ่ม แล้วก็ช่องยูมารุมฮักนายโยนะคะ มายเลิฟ เจ ก็ขอบคุณในน้ำใจทุกคนนะคะ พูดเร็วและลิ้นพันกันนะคะ ทุกคน เป็นคนอีสานเวลาเว้าไทยแล้วมันบ่ค่อยชัดพี่น้องนะคะ มันเว้าแล้วก็ตกนะคะ หลายภาษาสิแหละ ทั้งส่วย ทั้งลาว ทั้งไทย <laughs> เว้าแล้วก็ลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เงิดข่อยหลาย อืม ข่อยเว้าก็ไปไปกินกิน ข่อยก็เว้าเป็นเด้อสิบอกให้ แม่ข่อยเว้าไปกิน พ่อข่อยเว้าไปกิน เนาะค่ะ ข่อยก็เว้าได้ทั้งสองอย่างแหละ แต่ก็ตกบ้างแหละ คน คนอีสานเฮาบ่ว่าอยู่ภาคใดเนาะ ภาษาสื่อสารสากลอิหยังของเพิ่นก็คือภาษาไทยเนาะ ก็พูดไทยทุกคนจะรู้เรื่องหมดใช่ไหมคะ เพราะว่าเราใช้ภาษาไทยอ่านเรียนเขียนหนังสือใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านพื้น พื้นจังหวัดเนี่ยนะคะ แต่ละบ้านแต่ละจังหวัดก็จะพูดแต่ละสำเนียงของแต่ละบุคคลนั่นแหละเนาะ มายเลิฟเจเจก็เป็นนะคะ คนภาคอีสานเนาะนะคะ ก็เว้าทั้งทั้งลาวอีสานและก็ทั้งภาษาส่วย ส่วยก็คือไปไปกินกินนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าให้เว้าส่วยเขมรหาบ่ฮู้เว้าพี่น้อง <laughs> พ่อแม่เว้าเว้าบ่ได้เนาะนะคะ เพราะว่าบ้านก็อยู่บ่ไกลนะคะ ทางศรีสะเกษค่ะ ศรีสะเกษก็สิเว้าไปไปกินกินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลางคนก็เขาก็สิเว้าส่วย จะโดยอะไรนั่นน่ะ เว้าได้แค่ไหน จะโดย จะโดยแปลว่าอะไรนะ ไปไหนหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว <laughs> จะโดย อะไรนะ จะโดย อะไร ไม่รู้อะ จำไม่ได้ <laughs> เคยฟัง เคย เคยฟังคนที่ศรีสะเกษเขาสอนอยู่นะ จะโดย สิบาย อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่อยู่ศรีสะเกษนะคะ ทุกคนเนาะ มายเลิฟเจก็นี่แหละค่ะ ก็พอพูดภาษาไทยแล้วมันก็จะออกไปภาคอีสานแล้วเนาะนะคะ เพราะว่าสำเนียงคนภาคอีสาน เวลามาพูดภาษากลางเนี่ยลิ้นมันแข็งนะคะ ทุกคนเนาะ ฟังได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนเนาะ ในคลิปนี้นะคะ มายเลิฟเจ ก็จะมาพูดข่าวสารสำหรับนะคะ คนที่ไปยุ่งเรื่องของเขาล่ะค่ะ ว่าการที่เขาเปิดโปรเนี่ยนะคะ โปรโมทโปรเพื่อช่วยเหลือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เขาจะได้เท่าไหร่น่ะไม่รู้จะไปยุ่งอะไรกับเขานักหนาใช่ไหมคะทุกคน เขาจะเปิดเผยไม่เปิดเผยมันเรื่องของเขาน่ะ และสินค้าของเขาก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ นะคะถูกต้องตามกฎหมาย ออ ยอรับรองคุณภาพจะโปรโมทกี่โปรก็สิทธิ์ของลุงกับป้า ไม่มีใครห้ามได้ค่ะไม่ผิดกฎหมายด้วย เพราะบริษัทของเขาน่ะเปิดถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะทุกคน จะได้เท่าไหร่จะช่วยเหลือใครเท่าไหร่จะเอาไปทำบุญเท่าไหร่จะเก็บไว้เช่าเท่าไหร่เนี่ยมันก็เรื่องส่วนตัว จะเอาไปสร้างบ้านสร้างนะคะร้านอาหารนะคะจะไปสร้างอะไร มันก็เงินของเขาอะตัวเองอยู่ตั้งไกลไปนั่งมองเขาแล้วไปยุ่งอะไรกับเขาไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ โอ้ยจะให้เขามาเปิดให้ดูหรือไงว่าตรงนี้ได้เท่านั้นเท่านี้คุณไปเห็นตอนไหนว่าเขาได้กี่หมื่นกี่หมื่นแล้วให้เท่านั้นเท่านี้ คุณนั่งอยู่ตั้งไกลคุณไม่ได้เห็นบัญชีของเขาอย่าคาดคะเนคาดคะเนแล้วพูดไปโดยที่ตัวเองไม่รู้น่ะเหมือนเราพูดในสิ่งที่เราไม่เห็นน่ะพูดไปเรื่อยเนี่ย ตาบอดได้นะ ไม่เห็นและพูดส่ง พูดส่งไปน่ะ คนบ้านข่อยเขาเอิ้นพ่อแม่สอนมาเนาะเฮาบ่เห็นอีหยังกับตาเฮาไปว่าเฮาเห็นเนี่ย นะคะ ไปบอกว่าเจ้าของเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะทั้งๆที่บ่เห็นเลยเนี่ย เขาเอิ้นว่า อิหยังก็อย่าอย่าซี้ซั้วไปเว้ามั่วตามันสิบอดผู้เฒ่าเพิ่นสอนมาแบบนั้นค่ะพี่น้อง ก็เหมือนเนี่ย เรานั่งอยู่ตั้งไกลสมุดบัญชีเขาเล่มไหนเล่มไหนตัวเองไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไป จะบอกเขาว่าไปเอาบัญชีม้าบัญชีมือมาไปหาหลักฐานให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาพูดเรื่องที่ว่าเขามีบัญชีม้าบัญชีมือเนี่ย บัญชีเขาจะมีกี่เล่มมันเรื่องของเขาเขามีบริษัทเขาอยากจะเปิดกี่เล่มมันก็เรื่องของเขาเขาแจ้งภาษีอยู่แล้ว เขามีกี่บัญชีธนาคารเขาย่อมรู้ดี เราคนนอกน่ะไปซอสใส่เกือกทำไมในบัญชีคนอื่นเขาอะ บัญชีของตัวเองมีกี่บัญชีล่ะ นะคะแต่ก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าคนที่อยู่ฝรั่งเศสบางทีผัวเนี่ย อาจจะไม่ให้เปิดบัญชีส่วนตัวด้วยซ้ำนะ ทำงานมาเข้าบัญชีสามีมีเยอะแยะให้เห็นนะคะก็คือ เหมือนกับใช้เงินร่วมกันน่ะ จะไม่ให้เปิดบัญชีอื่นเห็นไหมคะอันนี้คนอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะเรื่องจริง บางครอบครัวเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้เมียเปิดบัญชีใหม่เลยนะคะทุกคน คนที่อยู่ฝรั่งเศสนี่แหละเขาจะเอาบัญชีสามีเขานี่แหละ ให้เมียทำงานและโอนเข้า บางคนต้องแบมือขอเงินผัวใช้ด้วยซ้ำไปนะคะทุกคน เพราะสามีไม่ยอมให้เปิดบัญชี นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสนี่แหละค่ะ ใครบอกว่าอยู่ฝรั่งเศสสุขสบายผัวรวยนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือเนี่ย บางคนต้องแบมือขอผัว ทั้งๆที่ตัวเองทำงานด้วยนะ บอกไว้ก่อน Apa ya, Shelly? Parce que je parle un petit peu. <laughs> เนี่ยแหละค่ะ สามีไปซื้อของมา <laughs> เขาเป็นคนไปซื้อพวกอาหาร ขี้เกียจไปให้สามีไปวันนี้ <laughs> จะนั่งทำคลิปค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ใครที่อยู่ในฝรั่งเศสบางคนนี่ไม่มีโอกาสจะได้ถือเงินที่ตัวเองทำงานด้วยด้วยซ้ำไปนะคะ ทุกคน เนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่านะสำหรับสาวนั่งเทียนเขียนข่าวอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยนะคะ จึงอยากจะไปยุ่งกับบัญชีคนอื่นเขาเหลือเกินเนี่ย มีปมด้อยเรื่องบัญชีตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยอันนี้คือเราไม่หนู มายเลิฟเจก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะว่า มายเลิฟเจ รู้จักนะคะ คนไทยเรานี่แหละที่เขาพูดเล่าเล่าสู่กันฟังนะ เราก็ฟังไปเนาะ เราก็เห็นใจเขานะคะ ทุกคนเนาะ ขนาดเงินทำงานของตัวเองยังไม่มีโอกาสจะเข้าบัญชีตัวเองนี่ มายเลิฟเจเจ สงสารนะคะ ทุกคน มาหนีบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองมาอยู่ตั้งไกล มาให้เขาเอาเปรียบอีกเนี่ย โอ้ย มายเลิฟเจเจ ไม่ยอมนะคะ แบบนั้นน่ะ คนเราทำงานใช่ไหมคะ หยาดเหงื่อแรงกายเราต้องอยู่กับเราหมดสิ เงินผัวก็เงินเราใช่ไหมคะ ทุกคน <laughs> เราต้องใช้เงินผัว มาเงินมาใช้เงินเราได้ไงใช่ไหมคะทุกคน ในเมื่อผัวเอาเรามาอยู่แล้ว เราก็ต้องใช้เงินผัวทีมาใช้เงินเราได้ไง เงินเราเราก็เก็บสิเนาะทุกคน <laughs> อันนี้คือพูดพูดให้สาวนั่งเทียนนะคะ ที่ชอบไปยุ่งกับบัญชีคนอื่นเขานั่นแหละ คลิปนี้พูดประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปจัดของที่แฟนซื้อมาแล้วเนาะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะใครที่พอมีกำลังสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะ ไม่มีดูคลิปดูไลฟ์สดฝากยูทูบเบอร์ทุกๆคนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ